ทุกคนว่านี่แกงอะไรคะแกงส้มปลาอะไรคะใครรู้คอมเมนต์ทีค่ะ <laughs> เมนูวันนี้จ้าป้าเต้า
อ่าแกงส้มปลาหัวปลาแซลมอนเนี่ยรีบมัน
โอ
นั่น้
ยทุกคนนี่
น่ากินจังเลย
หัวปลาเซลมอนคลีบเงือกมันนะพอนะ
เออนี่
โอ้ยทุกคนค่ะแกงส้มร้อยนักเลเลยนะ
อ่า แกงส้มร้อย
นี่ค่ะทุกคนอุปกรณ์แกงส้มก็ไม่เยอะส้มนาวแกงกับส้มนาวนะเรานะ
ส้มนาวส้มนาว
ซึ่งก็เคยกุ้งใต้ค่ะเปิดเลยที่บอกเปิดได้เลยที่เคยกุ้งเนี่ยมันจะซี่แบบนี้นะทุกคนนี่แล้วน่ากินไหม
ไป อืม น่าครับ หอมชู
เนื้อกุ้งถังเพใครอยากกินเคยกุ้งใต้ที่บ้านแม่ตาที่พอเท้ากินพอเท้าแกงนะคะทำน้ำซุปแกงทุกคนค่ะคอมเมนต์เลย
เนี่ย
คอมเมนต์ได้เลยสองกลุ่มร้อยแปดสิบจ้าวันนี้เมนูแกงส้มหัวปลาแซลมอนหน่อยนะร้อยแรง
สั่งมาได้เลย
นี่ค่ะใส่เครื่องแกงส้มใส่เคยนะคะซึ่งก็คนค่ะขยี้ขยี้ให้มันให้มันพันปลือนะพ่อเท่าให้มันเข้าเข้าเครื่อง
เจ้าเครื่องคนเลย
นี่สีน้ำแกงส้มนะคะส้มกับกะปิเคยกุ้งใต้เถอะแล้วมันควีนมันควีนควีนใจมาเท่า
ปิ่นร้อยอะ จันนางแปลกรม
เอ้ยแกงส้มทุกคนนะ
ปรุงแล้วก็เสร็จได้ได้
ใส่ปลาไปเลยยิบกับมือได้เลยพอไม่เจ็บมือได้นี่ ถึงอัดคลิปก็เรา
น่าเนี่ย
บ้านๆอ่า
น่าแต่มันใส่ไปเลย
นาน ใส่วำเหมือนกันนี่ อืม ไอ้อ้อม
จูดเลย
ไม่เว้ยไหม โอ้ยร้อนทุกไหม
อืม
<laughs> ในเชฟยังไม่ได้เชฟ <laughs> นี่โม
ร้อยละเลย
โมเติบนะพอนะ
มัวตืบ
ซึ่งแซลมอนนี่คือเนื้อถังเพเลยทุกคนเออเรา
โอเค
แซลมอนคือเราไม่ต้องไอ้นั้นน่าใส่น้ำพอดุ้งดุ้งทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อมันจะเละ พอมืออุ่นมือช่องปะนั้นมันจะเละเราพอว่ามันชุกนี่ แล้วถึงว่านร้อยเถอะ โอ้ย
เนี่ยพี่น้องอ่านร้อยละเลย
คือน้ำเท้าเยื่อเยื่อเท้าน้ำนะพอนะ
ต้องให้น้ำมาก
อืมไม่ต้องให้น้ำโคลงเคล้งแกงกันทุกคน พอปันนี้ไง เราฟินไหมเว้ยแม่ โอ้ย
น่าร่อย
เมนูนี้นะ
เออแกงปลาแซลมอน
อืม
กรีบอัน
ซึ่งอันนี้ก็บีบส้มนาวค่ะทุกคนค่ะใส่ส้มทีนี้
กินน้ำเลย
ง่ายๆนี่ นี่บีบมะนาว อยากเปรี้ยวอยากอยากรสชาติยังไงก็ปรุงรสนะคะ <coughs> เฮ้ย <coughs> บอก
อืม
เครื่องแกง <coughs> เออเครื่องแกงเป็นข้าวมุกนะคะ
แต่ต้นน้ำเติมนั่นแหละมันเอารถแหละ
บ้านพี่ผีป้าป้านานาอาอา เอฟ ซี พ่อเท้า เอฟ ซี แม่ตานะคะวันนี้แกงไรกันมั่งลองคอมเมนต์ทีนะ นี่ค่ะแกงส้มหัวปลาแซลมอนนะคะคลีบมันก็ร่อยเงือกมันก็ร่อยทุกคนเนอะนั่งไอ้ทองมันก็ร่อยปลาแซลมอนแกงส้มร่อยอย่างแรงทุกคนบางคนไม่เคยแกงนะพอ
อืม
ลองแกงเลยนะพอน่าร่อยนะ
ร้อยเลยปลาแซลมอน
อืม ลองแกงเลยทุกคนหัวมันอ่ะคือเขาใกล้กันตัวนี่บางคนต้มยำบางคนแกงส้มลองก็ไปแกงส้มเลยร่อยจริงน้องตาบอกเลย
เอาแกงส้มปลาแซลมอนนี่พวกเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วทุกคนเนอะเสร็จแล้วจ้า
เนี่ย เนี่ยแหละ
เมนูง่ายๆลองไปทำตามกันเลยนะ
ปีปลาแซลมอน
เอฟ ซี เมตา เอฟ ซีปะเท้าค่ะยิ้มว่านโชว์
อ่า เออ <laughs> ร้อย
เอฟ ซี นะคะทุกคนเลยก่อนค่ะลองไปทำตามลองไปแกล้งเลยนะถ้าใครยังไม่เคยทำทุกคนรอยจริงแล้วเยื่อถังเพพอเท้าฟากเคยกุ้งไว้อิดนะอะ
อ่า อ่า
ใครอยากได้คอมเมนต์
ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาเลยส่งปุ๊บร้อยแปดสิบบาทครับ
ส่งฟรีให้
ส่งฟรีให้ปลายทางเลย
เออปลายทางก็ได้โอนก็ได้นะคะซึ่งก็ฝากไว้สักนิดตะบะเท้าสั่งเร็วรับกันนะพอท่านะ
เออ โอนก็ได้ครับ อ่าสร้างแรงรับกัน
เออนี่ทีว่าส่งไปเราประมาณห้าหกเจ้าทีว่าตีกลับพอเท่านะ
อ่า อ่า
ไม่น่ารักไม่น่ารักเลยสั่งซึ่งไม่รับเถอะ
เอาเจ้า ส่งส่งสารพอเท้ามั้ง
เออ <laughs> เออ
เออส่งสารพอเท้ามั้ง
พอเท่า พอเท่าอุตส่าห์ทำคลิปแกไงเลยทุกคนถึงสั่งกันถึงไม่รับไม่รู้ปั่นปลือกัน
อ่า เออ
นี
มาเลย่
นะร้อยร้อยทุกคนเนอะ น้ำลายย้อยน้ำลายย้อยค่ะ
โอ้ย
บ๊ายบายค่ะที่รักค่ะ
อ่า บ๊ายบายครับ